เส้นบางระหว่างหน้าที่กับหัวใจ บริษัทโฆษณากลางเมืองคึกคักทุกเช้า แต่สำหรับอธิคม ผู้จัดการฝ่ายสร้างสรรค์ความคึกคักคือภาระที่ต้องควบคุมให้เป็นระเบียบ เขาเป็นคนสุขุมเด็ดขาดและยึดกฎเป็นหลักจนใครๆก็เรียกเขาว่าเจ้านายที่เข้าถึงยาก ส่วน เมษา ลูกน้องในทีมออกแบบเป็นหญิงสาวที่ทำงานเก่งเงียบๆแต่สายตาเต็มไปด้วยไฟฝันเธอเข้ามาทำงานได้ไม่นานก็พิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานที่เฉียบคม จนได้รับความไว้วางใจจากอธิคมมากกว่าคนอื่น ความใกล้ชิดเริ่มจากงานดึกคืนหนึ่ง โปรเจกต์ใหญ่ใกล้ deadline ทีมทยอยกลับเหลือเพียงสองคนในห้องประชุมไฟสีขาวสะท้อนกระจกเงาของทั้งคู่ทอดยาวบนผนังเสียงคีย์บอร์ดสลับกับลมหายใจที่พยายามไม่ให้ใครสังเกต เมษาส่งไฟล์สุดท้ายอธิคมเงยหน้าขึ้นพร้อมรอยยิ้มบางๆที่หาได้ยาก ดีมาก คำสั้นๆนั้นทำให้หัวใจเธอเต้นแรงอย่างไม่รู้เหตุผล หลังจากคืนนั้นทั้งคู่เริ่มนัดคุยงานกันบ่อยขึ้น กาแฟเช้าก่อนคนอื่นมา ห้องเก็บอุปกรณ์ชั้นล่างที่เงียบสงบ หรือมุมระเบียงยามเย็นที่ลมพัดเย็นสบาย ทุกอย่างยังอยู่ในกรอบของงานแต่สายตาที่สบกันนานขึ้นและความเงียบที่มีความหมายทำให้เส้นบางๆเริ่มสั่นไหว เมษารู้ดีว่าเขาคือเจ้านายความต่างของตำแหน่งคือกำแพงที่มองไม่เห็น เธอพยายามตั้งสติแต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งรับรู้ถึงความใส่ใจเล็กๆน้อยๆของอธิคม คำถามเรื่องการเดินทางกลับบ้าน ข้อความสั้นๆว่า พักบ้างนะ หรือการเลื่อน deadline ให้เธอโดยไม่บอกใคร อธิคมเองก็ไม่ต่างเขารู้ว่าความรู้สึกนี้ไม่ควรเกิด แต่ความจริงใจของเมษาและความทุ่มเททำให้เขาเผลอปล่อยใจ เขาเริ่มกลัวข่าวลือกลัวสายตาคนในออฟฟิศและกลัวว่าความรู้สึกจะทำร้ายอาชีพของเธอมากกว่าเขา คืนหนึ่งฝนตกหนักเมษาติดอยู่ที่บริษัทเพราะรถเสีย อธิคมอาสาขับไปส่งรถเคลื่อนช้าช้าท่ามกลางแสงไฟถนนและเสียงฝนกระทบกระจก ความเงียบคราวนี้หนักแน่นกว่าทุกครั้ง ก่อนจะถูกทำลายด้วยคำถามของอธิคม เราควรหยุดไหม เมษามองออกไปนอกหน้าต่างน้ำฝนไหลเป็นทาง ถ้าหยุดแล้วใจสงบก็คงควรค่ะ เสียงเธอสั่นเล็กน้อย รถจอดหน้าบ้านเมษาทั้งคู่ลงจากรถฝนซาลงเหลือเพียงละอองอธิคมเอ่ยขอโทษในสิ่งที่ยังไม่เกิด แต่อาจทำให้เธอลำบากเมษายิ้มบางๆ หนูขอบคุณที่คิดถึงหนูค่ะ ประโยคนั้นทำให้เขาตัดสินใจ วันต่อมาอธิคมขอคุยอย่างเป็นทางการเขาปรับโครงสร้างทีมย้ายเมษาไปดูแลโปรเจกต์กับหัวหน้าคนอื่น เพื่อให้เธอเติบโตโดยไม่ถูกคอนหา เขาถอยออกมาหนึ่งก้าวแม้หัวใจจะไม่ยอมง่ายๆ เวลาผ่านไปเมษาโดดเด่นขึ้นในบทบาทใหม่ข่าวลือเงียบหายทั้งสองกลับมาทักทายกันด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นและระยะห่างที่เหมาะสม จนวันที่เมษายื่นใบลาออกเพื่อไปทำงานที่เธอใฝ่ฝัน อธิคมยินดีจากใจ ก่อนแยกย้ายเขาพูดเพียงว่า ขอบคุณที่ทำให้ผมจำได้ว่าความรับผิดชอบคือการเลือกที่ยาก แต่ถูกต้อง เมษาพยักหน้า และขอบคุณที่ไม่ทำให้ความฝันของหนูต้องเสียหาย บางความรู้สึกอาจไม่ต้องจบด้วยการครอบครอง แค่เลือกเส้นทางที่รักษาเกียรติของกันแอละกัน ก็เพียงพอแล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมละครสั้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนังสั้น